ไม่มีหลอกไม่มีหลอน
พบกันอีกแล้วกับเว็บโคตรเซียน ณ เวลานี้ เดือนนี้ขอแนะนำเกมผี เป็นเกมที่มาฮิตสุดๆ ณ ตอนนี้ เกมผีสามเกม เกมแรกก็คือเกมนะผี เกมที่สองก็คือเกมฟักทองนะครับ ฟักทองนะ ฟักทองผีนั่นเอง ทุกเกมการันตีเรื่องการแจกโบนัสเข้า free spin อย่างแน่นอน ไม่อยากให้พลาดกันไปใช้งานที่ไหน เพราะทางโคตรเซียนนั้นให้บริการอย่างดี ไม่มีหลอก ถอนได้ไม่มีหลอนแน่นอน พบกับเกมสุดท้ายเกมแวมไพร์สาวแวมไพร์นั้นก็ให้โบนัสอย่างดี ไม่ต้องลุ้น free spin อย่างเดียว โบนัสเข้าง่ายอย่างแน่นอน ฟ้าก็ดี ถอนก็ดี ไม่มีหลอก ไม่มีหลอน ต้องเว็บโคตรเซียนเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับกุ๊กกุ๊กกูกุ๊กกุ๊กกู